พาพวกเราไปเถอะ
โอ้แม่พี่พระน้องพี่อย่าเพิ่งด่วนนี้ลงหน้า ได้พบนวลน้องหรือว่าสนาที่ทำกันมาหนหลัง เรือโลในหนองว่าทองจะไปไหนโบราณว่าไว้ตาหวาน มาเป็นผีน้องท้องติดกันนะแม่เนื้อบ้านแข็งปัง พี่ฟ้าน้อยชอบน้องต้องต่อสานองามนี้มาเป็นหัวเคยขามาเคยขี่อย่าตัดใบเตรียที่พี่ตั้ง โอ้แม่พิษเพลินเจ้ายาพลิกแพ้โอ้แม่พิษเพลินเจ้ายาพลิกแพ้ให้พี่ต้องเสียแรง ออกกำลัง
น้อยหลีกทางไปเถอะนะพี่คะวันนี้ผมฉันไม่มีเวลา ได้โปรด
เอานะ เรือลมในหนองเงินทองแล้วจะไปไหน พี่ก็ทำหน้าส่วนเจ้าตาน้องก็ทำไร แม่พี่ได้เป็นกำนันส่วนแก้วจันก็ยังไม่เป็นกำนัน รับทำอะไรกัน
ไหวไหม ได้ฟังสำเนียงของชายหนุ่ม ดูเรื่องพูดลวนลาม คิดจากขยี้
มันต่อยไม่ให้เก่งเลยเว้ย
เหยียบยาม นิสัยบ้ากามทำงาน
ตุ๊กกี้
พอหนุ่มดาวได้ลวดลายกันลั่นแม้แต่ขาอ่อนไม่ได้เอา
อารมณ์พระพุทธเจ้าขอเจ้าบาปเธอก็ยังกราบรังเกียจ อารมณ์ถึงเพื่อถึงเกียรติจะต้องยาเจียนละกันไม่ยังมามารักโสภณแล้วมาเป็นเจ้าพรมามามารักโสภณแล้วเป็นเจ้าพรจะพาน้องไปนอนสิ่งนัง
เอ้าเฮ้ยลุย ทำการคะแนนจบท้องเรื่องไม่ต้องห่วง พงเพชรเบญจพรอยู่แล้ว